หนังเปิดเรื่องมาที่องค์กรใหม่ของรัฐบาลถูกตั้งชื่อว่าหน่วย P-Crime โดยพวกเขามีฐานข้อมูลอาชญากรรม P-Crime ขนาดใหญ่ ส่วนหน่วยออกปฏิบัติการหน้างานจะถูกเรียกว่า P-Cop ใจกลางของฐานข้อมูลนี้ก็คือเด็ก 3 คนที่อยู่ภายในน้ำนี้ ทั้ง 3 คนถูกเรียกว่าผู้เห็นนิมิต โดยก่อนจะเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมในเมืองนิวยอร์ก พวกเขาจะเห็นนิมิตก่อน และสร้างมันออกมาเป็นภาพ 3 มิติ ส่งต่อให้หน่วย P-Cop เพื่อให้หน่วย P-Cop เข้าไปยับยั้งเหตุการณ์ฆาตกรรม และครั้งนี้ผู้เห็นนิมิตได้เห็นนิมิตว่าชายที่มีชื่อว่าโฮเวิร์ดมาร์กกำลังจะลงมือสังหารภรรยาที่พาชู้ของเธอเข้ามาเล่นชู้ภายในบ้าน และโฮเวิร์ดก็บังเอิญมาเห็น จึงบันดาลโทสะและพลั้งมือใช้กรรไกรสังหารทั้งสองคนลง เวลาเกิดเหตุฆาตกรรม 8:04 น.ข้อมูลถูกส่งมาให้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูง พระเอกของเราจอห์นแอนเดอร์ตัน เขาได้รับรายงานจากเพื่อนร่วมงานว่าคดีนี้เป็นลูกบอลสีแดง จึงได้นำคดีนี้ไปขออนุญาตพยานผู้ควบคุมคดีทั้งสองคนเพื่อให้อนุญาตทำคดี และเขาก็ได้รับอนุญาต และได้เข้ามาดูภาพ3มิติที่ผู้เห็นนิมิตทั้ง3คนสร้างขึ้นมาให้ ปัญหาต่อมาที่ต้องทำก็คือ พวกเขาต้องหาว่าบ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่ไหน เพราะผู้นิมิตให้เห็นได้เพียงภาพในที่เกิดเหตุไม่สามารถระบุได้ว่ามันคือที่ไหน ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาแค่ 13 นาที ตัดภาพมาที่โฮเวิร์ดมาร์กตอนนี้เขากำลังจะออกไปทำงาน จึงได้กล่าวลาภรรยาของเขาซาร่า แต่เหมือนภรรยาจะทำตัวแปลกๆ และยังเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงข้ามบ้านของเขาอีกด้วย โฮเวิร์ดจึงบอกว่าวันนี้เขาจะลางานดีกว่า แต่ซาร่าก็บอกให้โฮเวิร์ดไปทำงานเถอะเพราะเขามีประชุม โฮเวิร์ดจึงได้ออกมาจากบ้าน แต่เขาไม่ได้ไปไหน เขาแอบซ่อนตัวอยู่แถวนี้ จนได้เห็นชายที่ยืนอยู่ตรงข้ามบ้านของเขาเดินเข้าไปในบ้าน ส่วนในฝั่งของจอห์นตอนนี้เขาพยายามซูมดูภาพต่างๆ ภายในที่เกิดเหตุ และระบุได้ว่าที่เกิดเหตุนั้นอยู่ที่ไหน แต่พอไปถึงกลับสำรวจได้ว่ามันเป็นแค่บ้านร้างทำให้พวกเขาเสียเวลาโดยสูญเปล่า ตอนนี้เหลือแค่ 6 นาที จอห์นพยายามหาสถานที่ใหม่จนเขาได้สถานที่เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขารีบพุ่งไปทันทีเพราะตอนนี้เหลือเพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้นก่อนจะเกิดเหตุ ในฝั่งของโฮเวิร์ดเขาจึงได้เข้าไปภายในบ้านของเขาแบบเงียบๆและได้เห็นภรรยากำลังเล่นชู้อยู่ เขาได้เดินเข้าไปภายในครัว หยิบกรรไกรที่ลูกของเขาตัดกระดาษเล่นขึ้นมา แอบเข้าไปนั่งรออยู่ในห้องนอน เมื่อภรรยาและชู้เข้ามาภายในห้องและกำลังจะมีอะไรกัน โฮเวิร์ดบันดาลโทสะและกำลังจะลงมือ แต่จอห์นก็สามารถเข้ามาขัดขวางโฮเวิร์ดไว้ได้ทัน และบอกโฮเวิร์ดว่าเขาโดนจับแล้วข้อหาฆาตกรรมภรรยาและชู้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตทำให้ปฏิบัติการหยุดคดีฆาตกรรมสำเร็จไปอีกหนึ่งครั้งโดยการนำของจอห์นแต่ฝั่งผู้เห็นนิมิตทั้ง 3 คนถึงภารกิจจะจบแล้ว พวกเขาก็ยังเห็นภาพนิมิตที่โฮเวิร์ดลงมือสังหารวนไปไม่รู้จบ เจ้าหน้าที่ระดับสูงยาร์ดบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ แค่ลบความทรงจำของพวกเขาทั้ง 3 คนออกไปก็จบแล้ว และได้สั่งให้ลงมือลบภาพเหตุการณ์ของโฮเวิร์ดออกไปจากหัวของผู้นิมิต จากนั้นทั้ง 3 คนจึงได้สงบลง และนี่คือการทำงานของหน่วย P-Crime ที่เป็นหน่วยที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้นเมื่อ 6 ปีที่แล้ว เนื่องจากอาชญากรรมภายในนิวยอร์กที่มีการฆาตกรรมเกินเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่หลังจากจัดตั้งหน่วยการฆาตกรรมลดลงถึง 90% และในปัจจุบันก็ไม่มีการฆาตกรรมกันเลย นั่นเป็นเพราะหน่วยพีคลามสามารถจับฆาตกรได้ก่อนที่เขาจะลงมือ โดยผู้เห็นนิมิตสามารถบอกล่วงหน้าได้ 2 ประเภท คือลูกบอลสีแดงและลูกบอลสีน้ำเงินสำหรับลูกบอลสีแดงคือฆาตกรรมที่เกิดขึ้นแบบฉุกเฉิน หรือก็คือการบันดาลโทสะและลงมือเลย ลูกบอลสีแดงนี้ผู้นิมิตจะสามารถบอกนิมิตล่วงหน้าได้ถึง 1 วัน แต่สำหรับบอลสีน้ำเงิน คือรูปแบบการฆาตกรรมที่มีการวางแผน หากเป็นบอลสีน้ำเงิน ผู้เห็นนิมิตสามารถบอกนิมิตล่วงหน้าได้ถึง 4 วันทำให้หน่วยพีคลามเป็นหน่วยที่ประชาชนทุกคนต่างยกย่อง แต่หน่วยนี้ก็ยังไม่ถูกตั้งอย่างเป็นทางการ พวกเขาต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าหน่วยนี้ปลอดภัยและทำงานได้จริงๆไหมทำให้ผู้นำของหน่วยพีคลามนามว่าลามา จึงได้พยายามพิสูจน์หน่วยและทำให้มันจำเป็นสำหรับอนาคต ส่วนจอห์นหลังจากทำงานเสร็จเขาก็ได้กลับมาที่บ้าน เขาเคยมีลูกและภรรยา แต่ลูกสาวของเขากลับหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา เขาไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคนอื่นอีก จึงได้เข้ามาทำงานกับหน่วยพีคลาม และหนังก็ตัดภาพมาที่วันต่อมา ลามาหัวหน้าหน่วยพีคลามได้เข้ามาหาจอห์นและบอกให้จอห์นระวังชายคนนี้ไว้แดนนี่ เขาเป็นคนของหน่วยงานกระทรวงยุติธรรม เข้ามาเพื่อตรวจสอบองค์กรของพวกเรา จอห์นจึงได้เข้าไปคุยกับแดนนี่ ซึ่งแดนนี่ที่มาเขาพยายามหาข้อบกพร่องขององค์กรพีคลาม เพราะเขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวคิดของหน่วยนี้ พวกเขาเข้าไปจับคนที่ยังไม่กระทำความผิด เพียงเพราะเชื่อผู้เห็นนิมิตทั้ง 3 คน จอห์นจึงได้โยนลูกบอลสีแดงไปและกำลังจะตกโต๊ะ แต่แดนนี่ก็รับเอาไว้ พร้อมกับอธิบายให้แดนนี่ฟังว่าพวกเขายังไม่ใช่อาชญากร แต่อนาคตพวกเขาต้องทำแน่ เพราะผู้เห็นนิมิตแสดงภาพนิมิตเฉพาะที่มันจะเกิดขึ้นจริงเท่านั้น ก็เหมือนกับที่คุณรู้ว่าลูกบอลสีแดงจะตกโต๊ะ คุณจึงเลือกคว้าลูกบอลสีแดงเอาไว้ก่อนที่มันจะตก เหมือนกับองค์กรที่จับคนที่กระทำความผิดก่อนที่พวกเขาจะทำ แดนนี่จึงขอเข้าไปดูภายในห้องของผู้เห็นนิมิตทั้ง 3 คนว่ามันทำงานยังไง และคนที่ดูแลผู้เห็นนิมิตทั้ง 3 คนก็มีชื่อว่าวอลลี่ เขาได้แนะนำตัวพร้อมกับอธิบายว่าทั้ง 3 คนนี้มีชื่อว่าอากาธาส่วนอีก 2 คนอาเธอร์และแดชชิลเป็นฝาแฝดกัน ตอนนี้พวกเขาหลับอยู่ องค์กรจะให้ยาพวกเขาทำให้พวกเขาไม่รู้สึกตัวและอยู่ระหว่างกึ่งหลับกึ่งตื่น จากนั้นก็ต่อเครื่องมือสแกนสมองของทั้ง 3 คน พร้อมกับแปลงภาพคลื่นสมองออกมาเป็นภาพ 3 มิติทำให้พวกเขาสามารถเห็นภาพนิมิตที่ทั้ง 3 คนเห็นมาเป็นภาพได้ แต่เมื่อแดนนี่ได้ฟังกระบวนการทำงานเขากลับไม่สบายใจ เพราะทำเหมือนกับทั้ง 3 คนไม่ใช่มนุษย์ และเขาจะพยายามหาข้อผิดพลาดขององค์กรต่อไป เพราะเขาไม่เชื่อว่ามนุษย์จะสามารถทำงานได้โดยไม่มีข้อผิดพลาด พวกเขาทั้งหมดจึงได้ออกไปจากที่นี่ ยกเว้นจอห์นที่เห็นว่าหนึ่งในผู้นิมิตลืมตาขึ้นมา เขาจึงได้เข้าไปไกลๆ แต่ผู้นิมิตกลับลุกขึ้นมากอดเขา เธอได้ถามจอห์นว่าเห็นภาพพวกนี้ไหม และจอห์นก็ได้เห็นภาพนิมิต ชายคนหนึ่งกำลังสังหารหญิงคนหนึ่งอยู่ วอลลี่ที่เห็นเหตุการณ์เขาจึงรีบวิ่งเข้ามาดูและถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อจอห์นบอกไปวอลลี่กลับไม่เชื่อ เพราะพวกเขาทั้ง 3 คนนี้ไม่รู้สึกตัวแน่ๆ จอห์นจึงได้ออกมาจากห้องผู้เห็นนิมิต แต่เขากลับคาใจและได้เข้ามาที่เขตแดนนักโทษที่พวกเขาจับมาได้ และขอค้นคดี จนในที่สุดก็ได้เห็นคดีที่ภาพนิมิตตรงกับที่เขาเห็นเมื่อสักครู่ และคดีนี้ก็คือคดีแรกๆที่ก่อตั้งองค์กร P-Crime ทั้งยังเกิดจากการทำนายของผู้ทำนายเพียงแค่2คน พวกเขาจะเชื่อว่าภาพนิมิตจะเกิดขึ้นจริงก็ต่อเมื่อผู้เห็นนิมิตทั้ง3คนต้องทำนายเหมือนกันทั้ง3คน แต่ยังไงซะพวกเขาก็เลือกออกไปดูคดีนี้ ซึ่งเป็นคดีก่อนที่จอห์นจะเข้ามาทำงาน พวกเขาได้ไปจับชายคนนี้และพยายามสแกนม่านตาเพื่อยืนยัน แต่เจ้าหมอนี่ที่เป็นคนร้ายเขาก็ได้ไปผ่าตัดเปลี่ยนลูกตามาทำให้ไม่สามารถยืนยันคดีได้ แต่ยังไงซะข้อมูลส่วนใหญ่ของเขาก็ตรงกับภาพนิมิตทำให้พวกเขาจับตัวชายคนนี้มาอยู่ที่นี่ ส่วนเหยื่อที่ถูกฆ่าภายในภาพนิมิตเธอมีชื่อว่าแอน ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าแอนนั้นอยู่ที่ไหนเพราะคดีผ่านมานานแล้ว ซึ่งคดีนี้ก็ไม่มีภาพนิมิตของอาคาธาหนึ่งในผู้นิมิตนั่นเอง แถมนอกจากคดีนี้ก็ยังมีอีกถึง 12 คดีที่ไม่มีภาพนิมิตของอาคาธาจอห์นได้ขอก๊อปปี้ข้อมูลคดี จากนั้นก็มาหาลามาหัวหน้าองค์กรและมาถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลามาที่ได้รู้เรื่องเขาก็บอกว่าระบบอาจจะทำงานผิดพลาด ถ้าแดนนี่รู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็องค์กรได้ซวยแน่ เขาจึงได้ฝากฝังให้จอห์นอย่าให้แดนนี่รู้เรื่องนี้ และหาทางป้องกันระบบ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่วันต่อมา จอห์นได้มาทำงานปกติ วันนี้ผู้เห็นนิมิตทั้ง 3 คนได้เห็นภาพนิมิตอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นลูกบอลสีน้ำเงิน มีการวางแผนและการคิดไตร่ตรอง ผู้ตายมีชื่อว่าลีโอคลาว จอห์นเขาก็แปลกใจและตลกมากที่ได้รู้ว่ายังมีคนคิดจะฆ่าใครภายในเมืองนี้ได้อีก จอห์นจึงได้รอภาพนิมิตรอลูกบอลชื่อฆาตกรพิมพ์เสร็จ เขาได้เห็นลีโอคลาวโดนยิง และเขาก็ได้เห็นหน้าคนยิง ซึ่งคนยิงก็คือจอห์นเอง จอห์นนั้นตกใจมาก เขาพยายามซูมดู แต่นี่มันคือตัวเขาจริงๆ จากนั้นลูกบอลก็ได้พิมพ์เสร็จ มันเป็นชื่อของจอห์น จอห์นได้รีบไปเก็บลูกบอลเอาไว้ และปิดภาพนิมิตก่อนที่เพื่อนร่วมงานจะเห็น แต่ว่าวอลลี่ที่อยู่ภายในห้องดูแลผู้เห็นนิมิต เขาก็ได้เห็นภาพที่อยู่ด้านใน ส่วนจอห์นตอนนี้เขาต้องหนี เพราะถ้าใครเห็นภาพนิมิตแล้วก็เขาต้องถูกจับแน่ วอลลี่จึงได้หันมาพูดกับจอห์นว่าเขานั้นชอบจอห์นไม่อยากให้จอห์นโดนจับ เพราะอย่างนั้นเขาจะให้เวลาจอห์น2นาที หลังจากนั้นตัวเขาจะกดสัญญาณเตือน จอห์นรีบไปที่ลิฟต์ทันที แต่แล้วแดนนี่ก็ได้เข้ามาหาจอห์น แดนนี่ไปค้นประวัติของจอห์นและพบว่าจอห์นมีประวัติการใช้ยา เขาเข้ามาขู่จอห์นว่าจอห์นนั้นเตรียมลางานได้เลย เพราะเขากำลังจะโดนไล่ออก จอห์นจึงได้เอาปืนมาขู่แดนนี่เพราะโมโหมาก แต่แล้วสัญญาณเตือนก็ได้ดังขึ้น ลิฟต์ได้ลงมาถึงชั้นล่าง จอห์นได้รีบออกไปจากลิฟต์และวิ่งหนี แดนนี่และคนในหน่วย Prime Corp รู้แล้วว่าจอห์นคือคนร้ายในภาพนิมิต พวกเขาออกไล่ล่าจอห์นทันที แต่ทั่วเมืองนี้พวกเขาจะมีเครื่องสแกนม่านตาเพื่อที่จะใช้ระบุตัวตน เพราะฉะนั้นจอห์นจะไปไหนหน่วย Prime Corp และแดนนี่พวกเขาก็รู้ทั้งหมด จอห์นจึงพยายามขับรถของเขาหนีไป แต่แล้วระบบนำทางมันก็กำลังจะพาเขากลับไปที่ P-Corp จอห์นจึงได้กระโดดลงจากรถและไปขึ้นรถไฟฟ้า แต่ที่นี่ก็มีเครื่องสแกนม่านตาเช่นกัน หน่วย P-Corp จึงได้มาถึงที่นี่และเข้าต่อสู้กับจอห์น จอห์นต้องเข้าต่อสู้กับลูกน้องของตัวเอง พวกเขาพยายามบอกให้จอห์นมอบตัวเรื่องทุกอย่างมันจะง่าย แต่จอห์นก็ไม่ยอมสู้กับลูกน้องของตัวเองจนสามารถหนีมาได้ แต่ก็ต้องมาเจอกับแดนนี่ที่มาดักทางเอาไว้ จอห์นจึงวิ่งหนีหน่วยของแดนนี่และพวกกระทรวงยุติธรรมเข้าไปภายในโรงประกอบรถ เขาได้สู้กับลูกน้องของแดนนี่และเข้าสู้กับแดนนี่จนจอห์นได้ตกลงไปยังรถที่กำลังประกอบ และกระบวนการต่อไปของการประกอบรถพวกเขาก็ไม่สามารถตามไปได้ แดนนี่และลูกน้องจึงได้รอลุ้นว่าจอห์นนั้นจะเสียชีวิตกับการประกอบรถหรือยัง แต่เมื่อรถคันนี้ออกมาจอห์นเขากลับรอดและขับรถหนีพวกแดนนี่โชคดีที่รถประกอบใหม่ยังไม่มีเครื่องสแกนม่านตาเขาจึงสามารถหนีไปได้ และสถานที่ที่จอห์นมาคือบ้านของดรไฮแมนผู้ออกแบบระบบของพีคลาม ตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าจอห์นนั้นถูกไล่ล่าโดยระบบของเธอ และเธอก็บอกว่าเธอนั้นก็ไม่พอใจระบบสักเท่าไหร่ เพราะในตอนแรกที่เธอออกแบบระบบนี้ เธอแค่ต้องการจะช่วยเด็กทั้ง 3 คน พวกเขามาหาเธอโดยอาการที่เห็นภาพหลอน ทีแรกเธอนึกว่าสมองของเด็กๆนั้นสับสน แต่ที่จริงแล้วภาพที่พวกเขาเห็นกลับเป็นภาพนิมิต กลายเป็นว่าเครื่องมือที่เธอตั้งใจสร้างมาเพื่อช่วยเด็ก ตอนนี้มันคือหัวใจหลักของพลีคลาม องค์กรจับฆาตกรในอนาคต แต่ความจริงที่พีคลามไม่ได้บอกกับจอห์นก็คือ ผู้เห็นนิมิตไม่ได้เห็นนิมิตเหมือนกัน 100%เพราะบางครั้งผู้เห็นนิมิตที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างอาคาธาเธอจะสามารถเห็นนิมิตที่แตกต่างได้ นั่นเป็นเพราะฆาตกรไม่ได้มีหนทางเดียวในการเลือก พวกเขาสามารถเลือกได้หลายทาง และเรื่องนี้ไม่มีทางที่ผู้นำองค์กรอย่างลาม่าจะไม่รู้ เขานั้นรู้มาโดยตลอด แต่เขานั้นไม่สามารถทำให้พีคลามเกิดข้อผิดพลาดได้ หากภาพนิมิตใดที่ต่างจากเพื่อน เขาจะทำการลบภาพนิมิตนั้นทิ้ง ให้เหลือไว้เพียงภาพนิมิต2ภาพที่เหมือนกัน ซึ่งนั่นมันหมายความว่าคดีไหนที่มีภาพนิมิตแค่2ภาพ คนที่พวกเขาจับมาอาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่คดีของจอห์นอาคาธาอาจจะเห็นภาพที่แตกต่าง ถึงพวกลาม่าจะสั่งให้ลบความทรงจำของระบบก็ตาม แต่พวกเขาจะไม่สามารถลบความทรงจำออกจากตัวของบุคคลผู้เห็นนิมิตได้ ทางรอดของจอห์นก็คือจอห์นต้องเข้าไปภายในองค์กร และไปเอาความทรงจำของอาคาธามา เพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง และจอห์นจะรอดจากคดีนี้ แต่นี่มันบ้ามาก ถ้าจอห์นกลับไปที่นั่นละก็เครื่องสแกนม่านตาต้องเจอเขาแน่ และเขาจะถูกจับ จอห์นจึงได้ลองใช้วิธีนอกกฎหมาย เขาเดินทางมาหาหมอเถื่อนที่อยู่ในย่านสลัม เพราะที่นี่มีเครื่องสแกนม่านตาที่ยังไม่เยอะมากทำให้จอห์นสามารถหลบเลี่ยงมาได้ จากนั้นเขาก็ได้มาเพื่อขอให้หมอผ่าตัดดวงตาของเขาออกและเปลี่ยนดวงตาใหม่ ซึ่งหมอก็ลงมือทำทันที และเมื่อผ่าตัดดวงตาเสร็จหมอก็ได้เตือนว่าห้ามเปิดผ้าปิดตาก่อน 12 ชั่วโมง ไม่อย่างนั้นเขาจะเป็นคนตาบอดไปตลอดชีวิต หมอได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ให้และให้จอห์นนอนพักระหว่างที่จอห์นกำลังนอนพักอยู่เขาก็ได้ฝัน ในวันที่ลูกชายของเขาหายตัวไป จอห์นและลูกชายไปเที่ยวที่สวนน้ำมีคนอยู่ในสวนน้ำมากมาย พวกเขาได้เล่นเกมดำน้ำแข่งกัน แต่เมื่อจอห์นขึ้นมาจากน้ำเขาก็ได้พบว่าลูกชายของเขาหายไปแล้ว เขาพยายามออกตามหาตัวลูกชายแต่ก็ไม่เจอ ส่งผลให้เขาและภรรยาที่มีชื่อว่าลาลาต้องหย่ากัน ส่วนในฝั่งของแดนนี่ก่อนที่เขาจะมาทำงานอยู่ที่กระทรวงยุติธรรม เขาเคยเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนมาก่อน เขารู้หลักการวิธีสืบสวนเป็นอย่างดี เขาได้เดินทางมาหาอดีตภรรยาของจอห์นอย่างลาล่าเพื่อถามว่าจอห์นน่าจะไปที่ไหนได้บ้าง แต่ลาล่าก็บอกว่าไม่รู้ เพราะหลังจากที่ลูกชายหายตัวไป พวกเขาก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย จากนั้นเขาจึงได้ให้ลูกน้องลงพื้นที่ตามหาภายในสลัม เพราะถ้าหากจอห์นคิดจะหลบจากเครื่องสแกนม่านตาที่นี่นั้นเหมาะที่สุด พวกเขาได้เข้ามาพร้อมกับปล่อยปลาหมึกสแกนม่านตาออกไปทั่วสลัม และไล่สแกนม่านตาคนที่อยู่ในนี้ทุกคน โดยเจ้าเครื่องนี้มันจะจับคลื่นความร้อนและเดินเข้าไปหาคลื่นพร้อมกับสแกน จอห์นที่กำลังนอนอยู่เขาจำเสียงนี้ได้เป็นอย่างดี เขาจึงได้ไปที่อ่างน้ำใส่น้ำแข็งให้น้ำเย็น จากนั้นก็ลงไปแช่น้ำเพื่อไม่ให้เครื่องสแกนม่านตาสามารถหาคลื่นความร้อนของเขาได้ เมื่อคลื่นสแกนม่านตาเข้ามาภายในห้องของหมอ พวกมันก็ไม่สามารถตรวจจับความร้อนของจอห์นได้จริงๆ แต่ในระหว่างที่พวกมันกำลังจะออกไป ลมหายใจของจอห์นก็เป็นฟองออกมาฟองหนึ่งทำให้ความร้อนนั้นขึ้นมา พวกมันรีบกลับมาทันทีและมาเจอตัวจอห์น จากนั้นทำการเปิดผ้าปิดตาของจอห์นออกและสแกนม่านตา แต่เครื่องกลับขึ้นว่านี่ไม่ใช่จอห์น เพราะจอห์นนั้นเปลี่ยนลูกตามาแล้ว และพวกมันจึงรีบออกไปจากที่นี่ทันที จากนั้นแดนนี่ก็หาต่อไป แต่ไม่ว่าจะหายังไงก็ไม่เจอตัวจอห์นเลย พวกเขาจึงได้กลับมาที่พีคลาม เขาได้มาลองย้อนดูภาพนิมิตภายในเหตุการณ์ของจอห์น ส่วนฝั่งของจอห์นหลังจากที่ผ่านไป 12 ชั่วโมง เขาก็ได้เปิดผ้าปิดตาออก ตาของเขาทั้งสองข้างใช้งานได้เป็นอย่างดี โชคดีที่การสแกนไม่ได้ส่งผลเสียต่อดวงตาของเขา อีกทั้งหมอยังให้ยาชามาหลอดหนึ่ง ถ้าเจ็บตาแล้วก็ให้ฉีดมันเข้าไป ฉีดบริเวณข้าง ยาชานี้มันช่วยได้ดี แต่มันมีเอฟเฟกต์ส่งผลต่อหน้า เพราะหน้าของจอห์นจะเปลี่ยนไปเหมือนคนแก่ แต่มันจะเปลี่ยนไปแค่ 30 นาทีเท่านั้น จอห์นจึงได้มาที่องค์กรพีคลาม จากนั้นก็ฉีดยาชาทำให้หน้าของเขาเปลี่ยน พร้อมกับเดินเนียนเข้าไปภายในองค์กร และใช้ลูกตาเดิมของตัวเองสแกนเข้าไปภายในระบบ จอห์นสามารถแอบเข้ามาในพีคลามได้แล้ว เขาได้แอบเข้าไปภายในห้องของผู้เห็นนิมิต และได้จับตัววอลลี่มาพร้อมกับขอให้วอลลี่ช่วยค้นหาภาพนิมิตภายในหัวของอาคาธาเกี่ยวกับเหตุการณ์ของเขา จากนั้นวอลลี่จึงได้ลงมือค้นหาภาพนิมิตให้ ส่วนแดนนี่ที่กำลังดูภาพนิมิตของจอห์นอยู่ เขาก็ได้เห็นว่าจอห์นกำลังยิงชายที่มีชื่อว่าลีโอคลาว แต่ในเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีเพียงแค่จอห์นและลีโอ แต่มีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็คืออาคาธาหนึ่งในผู้เห็นนิมิต เขาจึงรีบไปดูที่ห้องผู้เห็นนิมิต และได้เห็นว่าจอห์นอยู่ข้างในนั้น และวอลลี่ก็กำลังหาข้อมูลให้กับจอห์น แดนนี่กำลังจะเข้ามาจับตัวจอห์น และจอห์นก็ยังไม่ได้ภาพนิมิตเลย จอห์นจึงได้กดสวิตช์ระบายน้ำที่อยู่ด้านล่าง พร้อมกับพาตัวอาคาธาออกไปจากที่นี่กับเขา หลังจากที่หนีออกมาได้ เหลือเพียงแค่สถานที่เดียวที่จอห์นไปได้ คือเจ้าคนที่ผลิตเครื่องที่สามารถดูความทรงจำของอาคาธาได้ ชายคนนั้นมีชื่อว่าลูฟัส เขาเป็นผู้นำแห่งการผลิตเครื่องที่เข้าไปในจิตใจของผู้คน ให้พวกเขาเห็นภาพที่อยากเห็น แถมยังส่งอารมณ์เสมือนจริงให้กับผู้ใช้งานได้อีกด้วย ส่วนแดนนี่ที่จับตัวจอห์นไม่ได้ เขาต้องคิดแล้วว่าจอห์นนั้นจะไปไหนต่อ เขาได้เริ่มสันนิษฐานว่าเหตุผลที่จอห์นเอาตัวอาคาธาไป เพราะต้องการจะเห็นภาพนิมิตของอาคาธาและทำมันให้ตัวเขานั้นบริสุทธิ์ แต่ถ้าเอาตัวอาคาธาไป เขาต้องมีเครื่องมือในการดูภาพในหัวของอาคาธาซึ่งเครื่องมือนั้นก็มีอยู่ที่พีคลามอย่างเดียว แต่มันก็ยังมีอีกทางหนึ่ง เขาจึงได้นึกถึงผู้ผลิตเครื่องนี้ แดนนี่ได้รีบสั่งให้ลูกน้องไปหาลูฟัสทันที ซึ่งตอนนี้จอห์นได้พาอากาธามาหาลูฟัสแล้ว ลูฟัสที่เห็นก็กล่าวชื่นชมจอห์นที่มีคนตามล่าเขามากมายก็ยังกล้ามาที่นี่ จอห์นได้ขอให้ลูฟัสช่วยสร้างเครื่องมือในการดูความทรงจำของอาคาธาและลูฟัสก็ยอมช่วย แต่ภาพที่เขาเห็นกลับเป็นภาพเดิมที่จอห์นยิงลีโอคลาวชายคนที่เขาไม่เคยรู้จักเลย แล้วเขาจะยิงชายคนนี้ได้ยังไง นั่นแปลว่าภาพนิมิตของทั้ง3คนเห็นตรงกันมันถูกแล้วยังไงจอห์นก็จะยิงชายคนนี้ แต่แล้วอาคาธากลับให้จอห์นเห็นภาพนิมิตเดิมอีก นั่นคือตอนที่เธอกอดจอห์นและให้จอห์นเห็นภาพชายคนหนึ่งที่กำลังจะฆ่าหญิงคนหนึ่งที่โดนกดน้ำและคนนี้ก็คือแอน แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้คิดอะไรกันต่อ หน่วยของแดนนี่ก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว จอห์นได้พาอาคาธาหนีมาเรื่อยๆ แต่ดูเหมือนว่าเขานั้นจะจนมุม พวกของแดนนี่มีมากเกินไป แต่อาคาธากลับบอกให้แดนนี่หยิบร่มที่เดินผ่านมา จากนั้นเธอก็ได้ใช้ภาพนิมิตที่เธอเห็นบอกเส้นทางที่ถูกต้องให้กับจอห์นเพื่อไม่ให้จอห์นนั้นโดนจับ จนพวกเขาทั้งสองคนได้มายืนอยู่ที่โล่ง และตอนนี้ลูกน้องของแดนนี่ก็กำลังจะมาที่นี่ อาคาธาได้บอกให้จอห์นหยุดเดิน จนมีคนขายลูกโป่งเดินตัดหน้าพวกเขาและมาจอดอยู่ข้างหน้าพวกเขา มันบังเส้นทางสายตาของผู้หน่วยของแดนนี่พอดี พวกเขาโดนลูกโป่งบังและก็ไม่โดนจับ จากนั้นเธอก็ได้ให้จอห์นเข้าไปภายในประตู และโยนเหรียญให้กับขอทาน เมื่อขอทานก้มเก็บเหรียญหน่วยของแดนนี่ก็ได้วิ่งเข้ามาและสะดุดขอทานจนล้มทำให้จอห์นและอาคาธาหนีออกมานอกอาคารได้ ตอนนี้มันฝนตก จอห์นจึงได้กางร่ม พร้อมกับมีผู้คนกางร่มหลายร้อยคน หน่วยของแดนนี่จึงไม่สามารถตามหาจอห์นได้อีก และพวกเขาก็สามารถหนีไปได้ แต่ตอนนี้เหลือ 12 นาทีก่อนจะเกิดเหตุการณ์ในภาพนิมิตที่จอห์นฆ่าลีโอคลาว ทางที่จอห์นและอาคาธากำลังหนีมานั้น ด้านหน้าของเขาเป็นโรงแรมแห่งหนึ่ง และมันเหมือนกับโรงแรมในภาพนิมิต จอห์นจึงได้เข้าไปภายในโรงแรมนั้น เพราะเขามั่นใจว่าลีโอคลาวต้องอยู่ที่นี่แน่ แต่เขานั้นสงสัยว่าทำไมเขาถึงจะต้องฆ่าลีโอคลาว เพราะพวกเราก็ไม่เคยรู้จักกัน อาคาธาได้เตือนจอห์นว่าจอห์นนั้นยังมีทางเลือกให้จอห์นรีบหนีไปซะตรงนี้ แต่จอห์นเขาไม่ทำแบบนั้น เขาได้ไปที่เคาน์เตอร์ใช้ปืนขู่พนักงานและหาชื่อของลีโอคลาว จากนั้นก็ได้ขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องห้องนั้น และเมื่อมาถึงห้องของลีโอคลาวเขาก็ได้เห็นรูปเด็กๆ ที่กระจายอยู่ที่ที่นอน และหนึ่งในรูปที่เขาเห็นก็คือรูปของลูกชายของตัวเอง เขารู้ได้ทันทีว่านี่คือห้องของคนที่พาตัวลูกชายของเขาไป เขาเฝ้าถามตัวเองมาโดยตลอดว่าตอนนี้ลูกชายของเขาเป็นยังไงบ้าง และถ้าหากเขาเจอตัวคนที่เอาตัวลูกชายของเขาไปล่ะ เขาจะทำยังไงกับมัน และคำตอบก็คือเขาจะฆ่ามันแน่นอน อากาธาก็บอกกับจอห์นว่าจอห์นยังมีทางเลือกให้รีบไปจากที่นี่ซะ แต่แล้วลีโอคลาวก็ได้เข้ามา จอห์นที่เห็นจึงได้เข้าไปหาลีโอคลาวกระทืบเขายกใหญ่และพยายามถามว่าลูกชายนั้นอยู่ที่ไหน แต่ลีโอคลาวกลับบอกว่าหลังจากที่พาตัวลูกชายของจอห์นมา เขาก็ได้เอาลูกชายของจอห์นใส่ถังและไปถ่วงน้ำแล้ว แปลว่าลูกชายของจอห์นนั้นเสียชีวิตไปแล้ว อาคาธาพยายามบอกให้จอห์นเปลี่ยนชะตากรรมโดยการไม่ยิงจนเวลาได้เดินมาถึงเวลาของนิมิตที่เขาเห็นตอนนี้เป็นเวลาตายของลีโอคลาวแต่จอห์นกลับไม่ยิงเขาเลือกที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของตัวเองทำให้ลีโอคลาวนั้นงงมากและเขาก็พูดกับจอห์นว่าทำไมไม่ยิงเขาล่ะแบบนี้มันก็ผิดแผนเขาสิเพราะตัวเขาถูกจ้างมาให้ไปลักพาตัวลูกชายของจอห์นและสุดท้ายก็ให้จอห์นฆ่าที่นี่และกับการให้ครอบครัวของเขาสบายไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นให้จอห์นรีบยิงเขาได้แล้วครอบครัวของเขาจะได้สบายจอห์นจึงได้ถามว่าแล้วรูปเด็กๆที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดล่ะนั่นมันคือการจัดฉากเขาฆ่าเพียงแค่คนเดียวคือลูกชายของจอห์นเด็กคนอื่นๆคือเขาจัดฉากขึ้นมาเรื่องนี้มีคนอยู่เบื้องหลังและตัวของลีโอก็ไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเพียงแค่เขาได้รับคำสั่งมาแค่นั้นและคะยั้นคะยอให้จอห์นรีบยิงเขาแต่จอห์นก็ไม่ยิงลีโอจึงได้เข้ามาแย่งปืนจอห์นและลั่นไกลลีโอนั้นโดนยิงอยู่ดีเป็นภาพเดียวกันกับนิมิตที่เขาเห็นจอห์นที่เห็นดังนั้นจึงรีบพาอาคาธาหนีออกไปจากที่นี่ส่วนแดนนี่และลูกน้องก็ได้ตามมาทีหลังเขาได้เข้ามาที่ที่เกิดเหตุแต่สิ่งที่แดนนี่เห็นหลักฐานสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเหมือนกับว่ามันโดนจัดฉากถ้าคุณเป็นฆาตกรคุณจะวางหลักฐานต่างๆไว้ที่เตียงแบบโจ่งแจ้งแบบนี้ไหมไม่มีทางแน่นอนแปลว่ากำลังมีคนวางแผนให้จอห์นรับผิดและใส่ร้ายจอห์นในคดีนี้พวกเรากำลังไล่จับผิดคนแดนนี่ได้รีบเข้ามาคุยกับลาม่าทันทีเพราะตอนที่เขาตามจับจอห์นและไปหาลูฟัสเขาได้ภาพข้อมูลนิมิตของอาคาธามาเป็นภาพนิมิตที่มีชายคนหนึ่งฆ่าหญิงคนหนึ่งกดน้ำและหญิงคนนี้ก็คือแอนพร้อมกับเอาภาพเดียวกันของฝาแฝดทั้งสองคนมาเทียบกับของอาคาธาลาม่าที่ได้เห็นภาพของทั้ง3คนก็ได้บอกว่ามันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันนี่มันเหมือนกันเลยแต่แดนนี่ก็ได้ชี้ข้อแตกต่างของภาพนิมิตของฝาแฝดและอาคาธาให้เห็นว่าของอาคาธามันต่างจากเพื่อนทิศทางของลมที่พัดน้ำมันหันเข้าชายฝั่งมันต่างจากของเด็กแฝดทั้งสองคนที่หันออกชายฝั่งนั่นแปลว่าเหตุการณ์นี้เกิดกันคนละเวลาพร้อมกับเล่าเรื่องที่น่าสนใจให้กับลาม่าฟังว่าถ้าสมมติมีคนที่คิดจะฆ่าแอนจริงๆมันได้จ้างชายคนหนึ่งให้ไปฆ่าแอนแต่แล้วหน่วยพีคลามกลับเห็นภาพนิมิตและไปสกัดชายคนนั้นเอาไว้ก่อนจากนั้นก็จับชายคนนี้มาได้หลังจากที่จับชายคนนี้มาได้แล้วคนที่เป็นคนจ้างชายคนนี้ก็ไปฆ่าแอนอีกทีหนึ่งโดยทำเหมือนว่าเหมือนเดิมทุกอย่างลักษณะท่าทางการฆ่าสถานที่ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดถ้าหน่วยพีคลามเห็นภาพนิมิตว่ามันเหมือนกันพวกเขาคงเข้าใจว่ามันเป็นการฉายภาพนิมิตซ้ำและลบภาพไปการวางแผนที่แยบยลแถมรู้ระบบของพรีคามมากขนาดนี้แปลว่าคนที่ลงมือน่าจะเป็นระดับผู้บริหารเพราะพวกเขาจะสามารถเห็นภาพนิมิตพวกนี้ได้ก่อนและลบมันทิ้งและหลักฐานของเรื่องนี้ก็คือภาพนิมิตของอาคาธาที่ถูกลบในที่แห่งนี้ลามาที่ได้ฟังเขาก็ได้บอกกับแดนนี่ไปว่าตอนนี้หน่วยพีคลอปไม่ได้บุกมาที่นี่นั่นหมายความว่าผู้เห็นนิมิตอยู่ไม่ครบ3คนพวกเขาไม่เห็นภาพนิมิตว่ามีใครกำลังจะตายที่นี่จากนั้นแดนนี่เขาก็ถูกยิงเข้าไปที่อกและเสียชีวิตโดยลามาเหมือนว่าตัวร้ายที่ฆ่าแอนก็คือลามานั่นเองแต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ได้ดังขึ้นคนที่โทรมาคือลาล่าภรรยาเก่าของจอห์นเธอได้เห็นว่าจอห์นพาอาคาธามาที่บ้านของเธอจึงได้โทรบอกลามาเพราะเธอไม่อยากให้จอห์นหนีตำรวจอีกต่อไป และหวังให้ลาม่าช่วยจอนในทางที่ดี ลาม่าที่ได้ยินดังนั้น จึงได้สัญญากับลาล่าว่าเขาจะช่วยจอนเอง แต่ตอนนี้ลาม่าได้ที่อยู่ของจอนแล้ว ส่วนจอนได้พาอาคาธามาหาลาล่า เขาได้ให้อาคาธาพักและมาเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับลาล่าฟัง เรื่องของลูกชายของเรา เขาโดนลีโอคาวจับตัวไปและฆ่า แต่มีคนอยู่เบื้องหลัง มันเริ่มจากเหตุการณ์ที่อาคาธาให้เขาเห็นภาพนิมิตว่ามีชายคนหนึ่งฆ่าแอน หลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีคนจัดฉากเรื่องของจอนที่จะไปฆ่าลีโอเพื่อปิดปากเขา ทั้งสองจึงได้เข้าไปหาอาคาธาเพื่อถามดูว่าเรื่องมันเป็นมายังไง อาคาธาเธอจึงได้บอกว่าแอนเธอต้องการลูกสาวคืน และไปหาลามาเพื่อเอาลูกสาวของเธอคืน แต่ลามาก็ไม่ยอมส่งตัวลูกสาวของแอนให้ทำให้เขาจัดฉากเพื่อฆ่าแอน และลูกสาวของแอนก็คืออาคาธานั่นเอง เพราะอาคาธาเป็นคนที่มีพลังจิตมากที่สุดใน 3 คนถ้าขาดอาคาธาไปพวกเขาจะไม่สามารถเห็นภาพนิมิตได้ เหมือนกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่แดนนี่ตายและพวกเขาไม่สามารถเห็นภาพนิมิตเพราะขาดคนที่มีภาพนิมิตกล้าแกร่งที่สุดอย่างอาคาธาไป ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างก็คือลามา แต่อาคาธากลับบอกให้พวกเขาทั้งสองคนรีบหนีไปซะ ซึ่งนั่นมันก็ไม่ทันแล้วหน่วยพีคลับได้บุกมาที่นี่และจับจอนได้ อาคาธาถูกจับกลับมาที่พีคลาม และส่งเข้าห้องนิมิตเช่นเคย ส่วนจอนถูกจับขังคุกไว้ในพีคลับและลาล่าก็ได้เข้ามาคุยกับลามา เธอได้แกล้งพูดไปว่าจอนนั้นบอกว่าเรื่องทุกอย่างมันแปลกหลังจากที่เขาได้เห็นภาพนิมิต จอนก็บอกว่าเดี๋ยวจะสืบเรื่องคดีนี้ให้แล้วกัน และไปรอที่บ้านก่อนเดี๋ยวเขาจะไปหา หลังจากที่ลามาออกไป ลาล่าเธอก็ได้เห็นกล่องเครื่องมือที่ยึดมาจากจอนในนั้นมีลูกตาของจอนและปืน เธอได้หยิบปืนและลูกตามา จากนั้นก็ได้เข้าไปบริเวณการขังนักโทษ พร้อมกับขู่ผู้คุมให้ปล่อยจอนซะ และหนังก็ตัดภาพมาที่ฝั่งของลามาเขาได้มางานเลี้ยงระดับสูงแห่งหนึ่ง แต่แล้วเขากลับได้รับโทรศัพท์ปลายสายคนที่คุยก็คือจอนโดยจอนได้บอกกับลามาว่าเขารู้เรื่องทุกอย่างแล้ว เขาได้นำภาพนิมิตมาสร้างเป็นภาพสามมิติ จากนั้นก็ฉายเข้าไปการงานเลี้ยงที่ลามากำลังอยู่ทำให้ทุกคนกำลังจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ลามาต้องการก่อตั้งองค์กรพีคลาม แต่ถ้าหากไม่มีอาคาธาเขาจะก่อตั้งไม่ได้ เนื่องจากอาคาธาเป็นคนที่มีนิมิตแกร่งที่สุด ตอนแรกแม่ของอาคาธาก็ให้ตัวเธอมา แต่หลังๆเธอนั้นมาทวงลูกคืน ถ้าให้อาคาธากลับไปตัวเขานั้นจะไม่เหลืออะไรเลย และองค์กรนี้ก็จะไม่มีอำนาจของเขาก็จะหมดไปทำให้เขาวางแผนที่จะฆ่าแอนแม่ของอาคาธาโดยการจ้างนักฆ่าคนหนึ่งเพื่อไปฆ่าแอน จากนั้นองค์กรพีคลามก็ได้เห็นภาพนิมิต พวกเขาจึงรีบลงพื้นที่ไปจับฆาตกรคนนี้และช่วยแอนมาได้สำเร็จ หลังจากที่ลูกน้องจับตัวฆาตกรไปแล้ว ลามาก็อยู่กับแอนสองคน จากนั้นเขาก็เริ่มแต่งตัวให้เหมือนฆาตกร ลากเธอไปที่น้ำและลงมือสังหารเธอด้วยตัวเองทำให้มันเหมือนกับฉากของฆาตกรคนก่อนมากที่สุด เท่านี้เหล่าคนที่อยู่องค์กรพีคลามก็จะนึกว่ามันเป็นการฉายภาพซ้ำและลบความทรงจำของพวกเขาออกไป และลามาก็จะลอยนวลพร้อมกับได้องค์กรมาไว้ในมือ ซึ่งทุกคนที่อยู่งานเลี้ยงก็ได้เห็นภาพความจริงทุกอย่างแล้ว ลามานั้นโมโหเป็นอย่างมาก จากนั้นจอห์นจึงได้นัดสถานที่ให้มาเจอกันที่ดาดฟ้า พร้อมกับเครื่องพีคลามได้พิมพ์ลูกบอลสีแดงขึ้นมา คนที่เสียชีวิตคือจอห์นและผู้ที่ลงมือก็คือลามา ตอนนี้ลามาได้ขึ้นมาหาจอห์นที่ดาดฟ้า ซึ่งจอห์นก็ได้บอกกับลามาว่าเหตุการณ์นี้พรีคามคงรู้เรื่องแล้ว และหน่วยพีคลอปก็กำลังจะมา ให้ลามาเลือกเองเลยว่าจะตัดสินชีวิตของตัวเองยังไง เพราะยังไงซะเขาก็ไม่สามารถฆ่าจอห์นได้เพราะพีคลอปจะเข้ามาขัดขวางไว้ก่อน ลามาจึงได้ตัดสินใจหันปืนเข้าหาตัวเองและลั่นไกลปลิดชีวิตของตัวเองลง หลังจากนั้นองค์กรพีคลามก็ได้ถูกยกเลิก ผู้เห็นนิมิตทั้ง 3 คนถูกปล่อย นักโทษทุกคนก็ถูกปล่อยเช่นกัน แต่นักโทษบางกลุ่มที่เป็นอันตรายก็จะถูกจับตามองต่อไป จอห์นและลาล่าพวกเขาก็ได้มาสร้างครอบครัวใหม่ ในฝั่งผู้เห็นนิมิตทั้ง 3 คนถูกย้ายไปมีชีวิตใหม่ในสถานที่ที่สร้างมาเป็นพิเศษ เพื่อให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตอย่างคนปกติ และไม่เห็นภาพนิมิตอีกต่อไป จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบลงครับ ในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 7.6 คะแนน ส่วน Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 89% คนดูให้ไปที่ 80%ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ